รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Otte Review ทำไรรอผ้า และตอนนี้เราอยู่ที่สาขาตลาดต้นสักนนทบุรี วันนี้บีมาซักผ้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ไม่บอกแล้วนะว่าจะมาทำอะไรรอผ้า ตามมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาซักผ้าก่อนดีกว่าค่ะ Oh my god อามาอามา แล้วเราซักผ้ากันค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาซักผ้าผ่านแอปพลิเคชันค่ะ เปิดประตูฝาเครื่องก่อนนะคะด้วยนะคะ ปิดแบบไฮโซ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยถูกช่องไหมเนี่ย ถูกนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มแค่หนึ่ง26 นาทีเอง ใครบอกว่าซัก 30 นาทีที่ตั๋ว ต่อไปเราจะไปทำภารกิจนะคะ ระหว่างรอผ้า ไปตามหาร้านอาหารญี่ปุ่นดีไหมคะ ใน 30 นาทีนี้ เราจะหาร้านอาหารญี่ปุ่นเจอไหม ไปทำภารกิจกันค่ะ
Run.
แล้วร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกไม่เปิดตอนบ่าย เปิดตอนเย็นแน่เลย ร้านนี้ไม่ได้นะคะ 20 นาทีแล้วค่ะทุกคนบีมว่าบีมไม่ได้แน่เลย
Run.
อุ้ยทำไมบีมไม่เจอเลยเดินไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ แบบรอบๆอะค่ะ ร้านไอติม แต่เราต้องหาอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม ร้านปิดนี่แหละค่ะร้านอาหารญี่ปุ่นที่บิม research มานะคะ แต่วันนี้ปิดเสียดายมากเลย ตอนนี้เหลืออีก 18 นาที มันจะมีร้านเล็กๆย่อมๆอีกไหมอ่ะพี่แนน เฮ้ยเจอร้านหนึ่ง
อะไร
เฮ้ยอีก 17 นาทีต้องเยอะบิมเจอแล้ว
นี่ค่ะ เจอแล้ว
เจอแล้วนะคะร้านอาหารญี่ปุ่น บอกเลยนะคะว่าภารกิจนี้มันง่ายมากนะคะ ได้มาแล้วค่ะอาหารญี่ปุ่น สรุปแล้วนะคะจากที่แบบค้นหามานะคะ จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นใหญ่1ร้านนะคะ แล้วก็จะมีร้านยิบย่อยๆประมาณอีก2ร้าน หุ้ยถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วเวลาที่เราเหลือนะคะ8 นาทีค่ะ แบบกินซูชิได้เหลือๆเลยนะคะ มากินซูชิกันค่ะ อร่อยมากพี่แนนกิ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 นอยากรู้จังเลยค่ะว่าบทลงโทษคืออะไรเหรอคะวาซาบิแล้วยังไงคะ
ใช่ค่ะ ถ้า mission ไม่ complete นะคะ น้องบีมจะต้องกินวาซาบิค่ะทุกคน
บีมจะบอกว่ามันง่ายมากอันนี้บีม complete แล้วนะเหลือเวลาตั้ง5 นาที ก็เดี๋ยวจะมากินโชว์นะคะบีมจะบอกว่ามันธรรมดามากเลยบทลงโทษอะไรก็ไม่รู้นะคะ มันกล้าเคี้ยว มันกล้าเคี้ยวอ่ะ เอามึง
น้อง แฟนเพจผิดหวัง ไม่น่าเลย คุณบีม อันนี้การแสดงเหรอ การแสดงคือเรียนจากคุณเงาะเหรอ
อีก2 นาทีปลาเดินเหลือๆอุ้ยวาซาบิอะไรไม่รู้ รสชาติหายไปแล้วนะคะไม่เห็นติดฟันเลยค่ะ บอกเลยว่าธรรมดามาก แต่เมื่อกี้แอบมา ไปพี่แนนเราไปเอาผ้ากันเถอะ
ปะปะปะ
ไป
น่าจะเสร็จแล้ว
วาซาบิเมื่อกี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ อย่าทุกคนอย่าทำแบบเมื่อกี้นะคะอันตรายมากถ้าบีมกลืนลงไปบีมอาจจะออกมาทางจมูกได้เลยนะคะเมื่อกี้ เสร็จแล้วนะคะ มาเอาผ้ากันค่ะ หน้าไม่มีอะไรตกหล่นนะคะ ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะภารกิจวันนี้ตามหาร้านอาหารญี่ปุ่นสรุปแล้วว่ามีร้านใหญ่หนึ่งร้านนะคะที่ตลาดต้นสักก็มีร้านเล็กจิบจิบจ้อยๆที่น่ารักน่ารักอีกประมาณ2ร้านนะคะซึ่งบอกเลยว่าร้านที่บิมไปซื้ออ่ะคุณพี่เขาดีกีไม่ธรรมดาค่ะคืออร่อยมากบทลงโทษเขาก็ธรรมดาไปนะคะ EP นี้อ่ะ EP หน้าคิดให้มันแบบโหดกว่านี้หน่อยนะคะ ค่ะก็ซักผ้าเสร็จแล้วสำหรับครั้งหน้านะคะเราจะไปซักผ้าที่ไหนจะทำภารกิจอะไรหรือจะไปอบผ้าที่ไหนต้องติดตามนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะครั้งหน้านะคะบีมจะได้ไม่ต้องถูกกินวาซาบิแบบนี้อีกบีมต้องไม่สะทกสะท้านสิเพราะบีมรู้สึกว่ามันจิ๊บจอย อะค่ะอย่าลืมนะคะถ้าซักผ้าต้องนึกถึงอะไรคะทุกคนตอบพร้อมกันค่ะ Otteri wash and dry เพราะสะอาดสะดวกสบายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ทำเรื่องซักผ้าให้เป็นเรื่องสนุกค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ
ฝากไปลองทำกันดูนะคะ ช่วง Otte ขอบอกไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ